คุณผู้ชมพาไปดูในพื้นที่ของอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับมีการขับเคลื่อนโครงการกอช เป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านออมเงินเพื่ออนาคตพร้อมอำนวยความสะดวกด้วยการใช้ Application ออมง่ายไม่เสียเวลาเหมาะกับการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันติดตามได้จากรายงานของเราครับ
ลุงวินัยวิชาคุณอายุ ห้าสิบ ปี เกษตรกรตำบลสันมหาพน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ กำลังให้ผู้ใหญ่บ้านตรวจสอบยอดเงินออมในแอปพลิเคชัน กอช โดยตนออมเงินกับ กอช หรือกองทุนการออมแห่งชาติได้ประมาณ สอง ปี ช่วงแรกออมเงินเดือนละ ห้าสิบ บาท ต่อมาก็มีออมเพิ่มบ้างตามกำลัง ลุงวินัยบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี เหมาะกับคนที่มีอาชีพเกษตรกรและมีรายได้น้อยอย่างตนปัจจุบันมียอดเงินออมประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท ยังไม่รวมเงินสมทบจาก กอช นายชนะดิษฐ์สุวรรณธร กำนันตำบลสันมหาพน เผยว่า หลังจากที่มีโครงการ กอช เข้ามา ตนก็แนะนำให้ชาวบ้านสมัคร ซึ่งก็ได้รับความสนใจอย่างมาก ประกอบกับพื้นที่ตำบลสันมหาพน เป็นบริบทชุมชนเมือง ชาวบ้านค่อนข้างที่จะเข้าใจและให้ความร่วมมือ เพราะเป็นผลประโยชน์ของชาวบ้านเอง อีกทั้งมีทีมงานที่เข้มแข็ง โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้าน ที่คอยศึกษาสร้างความรู้ความเข้าใจให้ชาวบ้าน และอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านในการออมเงินด้วยการใช้แอปพลิเคชัน กอช
ในส่วนของการเก็บเงินครั้งแรกนะครับ การแนะนำ ก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านทุกคนเนี่ย โหลดแอป ครับไว้ในมือถือ แล้วก็เอาไปแนะนำให้ชาวบ้านนะครับ แล้วก็มันมีส่งเงินได้ หลายวิธีนะครับ ที่ฝากเองที่ธนาคาร หรือจะให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยฝากให้โดยผ่านแอปนะครับ แต่ส่วนมากของเรานี้ ที่ได้เป้าหมายจำนวนเยอะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านทุกคนมีแอป พอ แนะนำให้ชาวบ้าน ชาวบ้านก็ฝากที่ผู้ใหญ่บ้านช่วยดำเนินการส่งเงินให้ครับ
ออมเงินเยอะขึ้นครับเพราะว่าบางบางทีเขาเห็นนะคนนี้เออมาเขาพูดกันถึงกันว่ามาฝากจ่ายที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับก็สะดวกก็มากันง่ายขึ้นไม่ต้องไปที่ธนาคารเองนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะสอนเขาให้ใช้แอปพลิเคชันนะครับให้ให้ถูกต้องให้เป็นนะครับ เขาสามารถที่จะเช็คได้เลยว่าจำนวนเงินเนี่ยเขาเขาสะสมแล้วนะครับมีเท่าไหร่นะครับปีนี้จ่ายเท่าไหร่ปีนี้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ตามยอดนะครับและอีกอย่างหนึ่ง เขาสามารถที่จะโอน ผ่านจ่ายเองได้เลยไม่ต้องมาผ่านทางผู้ใหญ่บ้านแล้วครับ
ปัจจุบันอำเภอแม่แตงมีสมาชิกกอชประมาณ สามพันห้าร้อย คน ซึ่งเป็นอำเภอที่มีการขับเคลื่อนโครงการกอชมาอย่างต่อเนื่อง โดยในระยะแรกได้ให้ผู้นำชุมชน เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม เป็นแบบอย่างในการส่งเสริมการออม ก่อนจะขยายฐานขับเคลื่อนลงไปยังกลุ่มประชาชน พร้อมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ จนชาวบ้านสนใจสมัครเป็นสมาชิกกอชกันเป็นจำนวนมาก
สร้างความรู้ความเข้าใจนะครับ แล้วก็ ให้ประชาชนเนี่ย มีความมั่นใจ นะครับ ที่จะ มาเป็นสมาชิกกชเพราะว่ามีแต่ได้กับได้ นะครับ ก็เหมือนกับว่า กลุ่มนอกเหนือ จากที่เป็นข้าราชการ กลุ่มที่เป็นประกันสังคมอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ที่ได้ รับกองทุนไม่ว่าจากรัฐจากรัฐวิสาหกิจอะไรก็ตาม นะครับ ให้เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ท่านออมรัฐช่วยออม นะครับ ยามท่านเกษียณท่านก็ได้รับ เงินบำนาญนะครับ ในในแต่ละเดือนหลังจากอายุ หกสิบ
ดีอยู่ตรงที่ ครับอย่างผมเป็นเกษตรกรนะครับ มามีเงินเดือนประจำนะครับ แต่ก็สามารถมี ถ้าสมมุติเราส่ง ตามอายุที่ กชเขาตั้งไว้นะครับก็จะมีเงินบำเหน็จหรือบำนาญ เอาไว้กินตอนแก่ตอนเฒ่านะครับ ดีตอนนี้นะครับ
ทั้งนี้โครงการกอชเป็นโครงการที่มีความยืดหยุ่นสูง ไม่จำกัดการออม ออมเท่าไหร่ก็ได้ แต่กอชจะสมทบให้ไม่เกินปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท และเมื่อสมาชิกมีอายุครบ หกสิบ ปี ทางกอชจะจ่ายเงินคืนให้สมาชิกในรูปแบบเงินบำนาญ อีกทั้งปัจจุบันได้มีแอปพลิเคชันขึ้นมา ทำให้การส่งเงินออมง่ายขึ้น ประชาชนสามารถทำเองได้ นับเป็นตัวช่วยที่ดีในการส่งเสริมการออมประสิตาช่วยประดิษฐ์ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน